อ่าผู้ใดบ่ลุกงวดสีมาบ่ได้โชคได้หมานเด้ครับ อ้าวเสียจวนอ่าเข้ากะมามื้อนี้ครับ เสียใหญ่ใจบุญครับผม
อารมณ์ผู้สาว
อ่า สายฝันเงินล้านครับผมอ่าสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ
ความเหงา สัญญา
เฮ้ยเฮ้ย
นี้อายคืนกลับมา ว่าจะไหนเจ้าจิตความบ่ลา ผู้วันผ่านมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ครับสายฝันเงินล้านก็มานะครับเด้อฝันแม่นปานตาเห็นครับเสียจวนครับผม ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้ครับ
เคยสัญญาผูกพันมันนั่นจำได้บ่ ชายเอ่ยชายหรือไอเทียดบ่พอคำเฮา ปีก่อนนั้นกลาตาเจอกันคิดฮอดวันเขา
อ้าวเตรียมตัวเตรียมตัวครับฟันป่วยท่านแล้ว
ดีใจขึ้นมาพอ
พาจังได้มาพอกัน
คงจะเป็นที่สวรรค์ ได้อยู่ไกลถึงเวลาพอกัน
ครับผู้ใดผู้ใดเก็บได้ในโชคเด้อวัดสิมาเฮ้ยเฮ้ย
สัญญาว่าจะมา
เฮ้ยเฮ้ย ตัวตาเข้าบ้านป่วยท่านนะครับเนาะ
ก็ได้มีบุญ มาเลยนะยาชีวิตที่คุณ เฮ้ยเฮ้ย ขอเดียว ฝากมาคนจน อายกลับมาตามสัญญาเคย
อย่าเศร้าไปเลยนะน้อง
หัวใจมันร้อนหมดนอนแรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอแจกไข่กับปลาทู ว่า แถวหนึ่งแจกแจกไข่แถวหนึ่งแจกปลาทู ครับ มาทางยิงมาเด้อ
วันนี้จะกล่าวเล่านิทานบางบทเหมือนฟ้าดินกำหนดให้ชีวิตเป็นไป เล่าเป็นนิทานเป็นตำนานเอาไว้ ฟ้าดินสลายมีดิน
ครับอ่าเอาแถวอีกนะครับอ่าแม่ผู้เข้าแจกอ่า แม่ผู้หันหน้าเลยครับหันหน้าแล้วกอง ครับแม่ผู้หันหน้าเลยครับอ่าไอ้ไอ้มันแจกไอ้มา มันแจกไอ้มาเนี่ยครับอ่ามีใครครับมีประตูก่อนนะครับเด้อ
เพื่อนเขาเอามา
ครับปลาทูปลาทูเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับครับแปดแปดเก้าเก้าแปดนะครับเป็นบุญบารมีของหลวงปู่ที่มหาวรปูนาครับผม
ทางเตือน
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณคณะกรรมการนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำหมู่บ้านทุกท่านนะครับเออที่ให้ความ
นางอีก
ต้อนรับเป็นอย่างดีครับนี่แม่ผู้ของหวานกับพระลูกศิษย์ลูกหา
ไปเมืองได้ตั้ง
ครับนำต้นผาป่ามาวัดบ้านเตาไหหรือว่าวัดโพชัย
จะ
ครับผมอ่ามาซอยปูกระเบื้องอ่าครับ
จังได้เอามา
ปูปูหมานเท่าครับอ่าครับ
เป็น
โอ้ยจะพูดยิ้มแย้มแจ่มใสได้หอดไข่ได้หอดปลาทู ครับผม
ให้
อ่าเสี่ยจวนมาฟังเสียงหวนพี่ก็ได้ครับอ่าเสี่ยจวนมาแก่ฟังพี่ก็ได้ ครับมาฟังเสียงหวนพี่ก็ได้ครับผม เฮ้ยพี่ไอ้จวน มาฟังพี่ครับมาแก่ฟังพี่ครับผม
เป็นอุทาหรณ์ของเจ้า ได้ฟังแล้ว
ครับโอ้บางลาก็ได้ทอดไข่แผงหนึ่งปลาทูเข่งหนึ่งอ่าเป็นตะวันนะครับอ่า
ให้เป็นแล้ว
ครับให้เสียกินเราได้โชคได้มาได้ครับเด้อครับอ่า
หวัง
ครับเออไอ้เสี่ยจวนจับให้หัวหน้าเสี่ยเสี่ยจวนเข้าไอ้เสี่ยจวนเขาแจกต่อครับเอาเพื่อหลอกกันนะครับเด้อครับแบ่งปันกันครับผู้ใหญ่บ้านเขาไปเอาคิวเด้อครับผู้ใหญ่บ้านเราได้ครับผมผู้นำหมู่บ้าน
ที่เป็นนิ ทาย
ครับผมอ่ามันหลายครับหลายอยู่ครับแต่ว่าเสียงไม่หลายอยู่ครับเพราะว่าจะเป็นทั้งแม่ออกแม่ทำเฮาครับกับมาครับเด้อทำมาเอาไว้ทำไปกินครับอันนี้คือว่าให้บุญนะครับเด้อให้บุญแล้วก็ผู้บุญนะครับ
สองพระองค์สัญญา กัน ที่ปันให้ยืนจอมราชันสิหักมันเจ้านางนั้น ดอกผู้เดียว
ครับเอาคนละรอบครับคนละรอบครับกันได้ตัวถึงกันทุกถึงสิเล็กสิน้อยนะครับเด้อกับเป็นน้ำใจของแม่ผู้ของหัวเน่าครับที่ได้สร้างปลาทูครับบอกบอกผมกับแม่ปัตมานะครับมาแจกให้พ่อแม่พี่น้อง
สิ ทำให้มันนอก เฮ็ดให้ พอ
ไทยบ้านเต่าไหเฮา
ขาดเพียงได้ไหม
ครับผู้ใดให้ได้ครับบอกพี่บอกน้องบอกมาได้ครับเด้อให้ได้กันเพื่อทุกทุกคน
ลงอารมณ์
ครับได้ซ้ำกันเบิดนะครับเด้อเพราะว่าเด็กเล็กเด็กน้อยครับได้คือกันเบิดทุกผู้ทุกคน
ใจคนนั้นแปรเปลี่ยนใจพระองค์ก็เทียงมันสัจจานั้นละบ่มี
ครับได้ผู้ใดไปแล้วครับอย่าลืมกดเป็นกำลังใจนะครับทั้งช่องเพลงของแม่ผู้
เป็น การท่านมีบ้านเมืองตรงต้องระวัง
ของหัวเน่าครับผู้ใดอยากตั้งแม่ผู้เฮา
คำอธิษฐานของเจ้านาง
ครับกดติดตามไปเลยครับเด้อ
ท่านพระองค์ยังหลง
อ้าวแม่จอยไข่มดแดงครับ
ผู้ขาดใจเที่ยงมัน ฟ้าดินนั้น
ครับอ่าผู้ใดได้ได้ก็เอามาครับให้ได้เพื่อถึงกันเพื่อทุกผู้ทุกคน
ละนอ โอ้
โอ้ คุณนี่คือเป็นกินบ้างนะฮะกันเนี่ย
เพราะใครเป็นเหตุเกิด
ครับผู้นี้ไทยสองแผงนั่งร่ำกับของมาครับนั่งร่ำของมา
ให้
ครับเอาคุณแม่มาครับคุณแม่จอยที่นั่นของมาครับ
บอกพนางก่อนสิ้นใจจากฟ้าดิน
ไทยสองร้อยแผงด้วยครับเด้อ
ไป
โอเค สิบว่า จักแผงนะ อ่าใครเจ็ดสิบแผงมาท่านว่าครับผม
ลาฉันลืมคำมันคำที่ว่า
ปะทูหกสิบเข่งนะครับเด้อมือเนี่ย
อานังโอทนฝืน
ครับเหียนขยะก็ได้เนาะครับเอาแต่แขน
เปลี่ยนไป
ครับ ครับ อาผู้ใหญ่บ้านครับขอมา
ใจ
ครับคณะกรรมการด้วยครับเด้อครับขอมาครับผมให้ได้นักการเพื่อทุกผู้ทุกคน
ทำให้ใจ หลายย้อนผู้ชาย
ถึงจะเป็นเล็กๆน้อยๆครับก็เป็นน้ำใจของแม่ผู้ของหัวเฮา
สี่ร้อยปีพันเท่าสิบ่พอจำ
ครับมือวันที่สองค่อยเอาหลายๆ ครับ
เมื่อหมดวาสนา
อ่าน
ข้าพเจ้าเสีย
อ่าเสียจวนมาวันที่
บ้านเมือง
วันที่สองเอาไปได้สี่สิบสองเก่งมาท่านว่า
มาลาย โอ้โห
ครับแม่ผู้เฮาก็ดีใจนะครับที่มีพ่อแม่พี่น้องนะครับสายบุญว่าเอฟซีครับที่บ้านเต่าไหเฮา
เมื่อกา ลา
ครับมา
กำหนด
ครับร่วมเอาร่วมท่านหรือว่ามาร่วมบุญมื้อนี้ครับให้ทุกคนมันมานับกันเพื่อทุกผู้ทุกคนนะครับเออ
แห่งจอมราชัน มีมากมายกันทำได้ไงกันถูกคำอธิษฐานพระนางกันใจ ตา
นี่ครับเป็นบทเพลงของแม่ครูครับเพิ่นแจ้งขึ้นนะครับ
ละนอ
อ่ามีท่านบังบทครับอ่า
โอ้ ละนอ
โอ้ บักลาได้ไปหนึ่งแผง ครับโอ้คุณซาลิสากันมานะครับเจ้าของแผงลอตเตอรี่ครับอ่าที่หอบเงินล้านมาถวายปูอยู่เป็นประจำนะครับอ่าครับต่อไปครับเขาเชี่ยวครับเขาเชี่ยว โอ้ยปูแกงคุณซาลิสาแล้วบาทเนี่ยบ่หอดซ้ำ กับบ่หอดซ้ำนะครับเนาะอ่ามาเห็นหน้าก็ดีใจแล้วครับอ่ามาร่วมงานกันไปคู่เอามือนี้ครับเบิดรถเลยครับป่านนี้ครับผมเบิดรถเลยครับป่านนี้เอาไปถวายต้นผ้าป่าน้ำกันนะครับเนาะครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดจะไปต่อยอดครับหรือว่าร่วมบุญปูกระเบื้องครับอ่าปูหมานเฮาครับวัดโพชัย
แม่มาแต่หลายหม่องเนาะค่ะ เอฟ ซี มาแต่ขอนแก่นก็มีน้ำพองก็มีมาโดยแม่จอยมาโอ้ยนั่นเห็นบ่ ลมพัด โอ้ ลมมาอย่างแห้งพุ่นไปฮอดทางแตงโมแล้ว ค่ะปกติบ่ลมปานนี้เนาะ อ่าฮ้อนหลายมื้อนี้อากาศดีถือว่าบุญหลายสายยาวนะคะอ่าเพิ่นรับรู้อยู่ ค่ะ โอ้ลมพัดลมมาแห้งนะคะ เออจับไว้ก็ได้ดอก เออ เห็นเลขเจ็ดขึ้นก่อนแล้วบ่ <laughs> เจ็ดยังนอกบ่ถือว่าเจ็ดศูนย์ห้าบ่เนาะ บ้านเลขที่แม่ครู
เป็นเรื่องสมมติ
เรียกสมมติ อ่า การเสี่ยงโชคเนาะคือปู่ว่านั่นล่ะอยู่ต้นไม้ก็ยังไปลูบ <laughs> อยู่ต้นไม้ก็ไปลูบได้
ครับ
นะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็ คุณละบุญใหญ่นะคะ ทางบัดเตาไห้คันมีบุญมีงานนะคะเอาทีมงานแม่ครูชุดใหญ่ก็ได้นะคะเป็นถึงพินิจสาธิตทองจันทร์ค่ะมาซอยได้นะคะ ว่าจะได้ค่าน้ำมันรถแล้วว่าเดินทางมาจากบุญละ อยู่โกสุมพิสัยบ่คือว่าอยู่ไสกาฬสินธุ์บ่
ผู้ใดครับ
อันสาธิตทองจันทร์
โอ้ทั้งกาฬสินธุ์หมดแล้วครับร้อยเอ็ด
เออทางกาฬสินธุ์ค่ะเพิ่นเดินทางมาพอได้เติมค่าน้ำมูกน้ำมันแล้วว่า
ครับสารคามหมดแล้ว ครับผม
พอได้มาซอยงานปู่ นะคะ อ่าเตรียมพร้อมแล้วแม่นบ่อ่า
ครับพร้อมแล้วครับ
ลำบวงสรวงปู่อนันตะสักกันนะคะ
ครับมาล่ำกับแม่ครู่เลยครับเด้อ
นางโลดเด้อแม่ นางโลด